สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใต้ชนบทมาแล้วแดนแดนแดนมามามาชิมอะชิมผลไม้ นอกหรือไทยอ่ะ <laughs> ยายก็ไม่รู้นะว่านอกหรือไทยยายไปเห็นก็หยิบหยิบเอาไม่ได้ดูราคาแต่พอมาดูราคาเฮ้ยมันไม่แพงนะเพื่อนๆกิโลละนี่กิโลละ99 บาทตัวนี้จะอร่อยกว่าเพื่อนยายชิมแล้วนี่ ตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้ก็99อันนี้89อันลูกใหญ่นี่แต่ว่าลูกใหญ่นี่ เนื้อมันเยอะแต่มันมีเม็ดแล้วก็มันแบบว่าถ้าไม่มีพวกนี้มันก็พอใช้ได้อยู่ไอ้ลูกใหญ่เนาะ ชิมเชอรี่ <laughs> ซื้อกินสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะกลับเมืองไทย <laughs> ไอ้ก่อนที่จะกลับเมืองนอกไปเมืองนอกก็ไม่ได้กินหรอกกินแต่ของในตู้แช่แข็งเนาะอันนี้ก็เลยมาชิมอยากชิมดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ไอตัวนี้ จืด เชอรี่ก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่ถึงอร่อยสู้ของที่บ้านยายตาไม่ได้หรอกแต่ว่า ก็ใช้ได้อยู่แต่อันนี้เดี๋ยวยายวันหลังยายจะพรุ่งนี้จะพาตำผลไม้รวมเนาะ แต่มันไม่เปรี้ยว ยายมีมะม่วงอยู่ เดี๋ยวจะเอามะม่วงมาตำใส่ด้วย มันน่าจะอร่อยเพราะว่าอันนี้มันจืดไป เอามาตำใส่มะม่วง ตำไอ้นี่เยอะๆแล้วก็ใส่มะม่วงแล้วพวกนี้ก็ใส่ให้เป็นสีสันให้มันสวยๆเนาะ แต่เชอรี่ ยายไม่แน่ใจว่าต้นเดียวกันไหมมัน บางอันมันจืดนะบางอันมันก็ใช้ได้มีคนบอกว่าให้ยายเอาเม็ดเชอรี่ลองเอาเม็ดนี้ดูสิเนาะ แต่มันยากนะยายเคยเห็นใน YouTube เขาแกะออกเขาแกะเปลือกแข็งๆมันออกเขาเนื้อเอาแต่ข้างในเนื้อในมันไปเพาะมันขึ้นนะ ต้องเอาสดๆแบบเนี้ย เห็นเขาทำ อายะเชอรี่ใช้ได้อยู่ อยู่เมืองนอกไม่เคยนั่งชิมผลไม้แบบนี้ให้ FC ดูเนาะมีแต่ถือกระปุกกระปิไปใต้ <laughs> ต้น มันอิ่มแล้วเนาะ แบบเวลาเดินเข้าสวนเดินเข้าไปก็หยิบทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยมันก็อิ่มแล้วไม่เคย ไหมเคยมานั่งชิมแบบนี้ให้ FC ดูไหม เพราะว่ามันอิ่มแล้วอ่ะ มาเด้ออันนี้ มันอย่างนี้แหละ มันชิมมั่วไปหมดมันยังไงไม่รู้เนาะ มันเลยบอกไม่ถูกอ่ะมันต้องกินอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ยายอยากกินไอ้นั่นอ่ะ มันน่าจะรสชาติแบบนี้หรือเปล่าอันนี้มันออกกรอบๆนะ ที่เขาบอกยายยังไม่เคยเห็นอะไรนะ องุ่นอะไรนะมืออะไรนะ มืออะไรนะเคยได้ยิน FC บอกอะ รู้สึกว่ายายเคยเห็นในเฟซในอะไรอะ นั่นแหละไม่เคยเห็นถ้าเห็นจะลองซื้อมาชิมดู มืออะไรนะเนี่ยแหละนี่แหละมือนี่แหละ อันนี้รายเม็ดกิโลละ99 บาท พอมากินเนี่ยอันนี้มันหวานกว่าพอมากินอันนี้มันออกเปรี้ยวๆนะ แต่ก็ อร่อย อันนี้ลูกมันใหญ่โพด รสชาติไม่เหมือนที่บ้านยายตาสักอย่างเลยนะ ที่บ้านยายตามันจะเป็นองุ่น องุ่นที่เขาทำไวน์นะ มันจะน้ำเยอะ องุ่นที่เขาทำไวน์น้ำมันจะเยอะ อันนี้เป็นองุ่นที่ว่าเขากินอย่างนี้มั้ง เปรี้ยว พอมาเริ่มจากหวาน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 แล้ว <laughs> แต่เมื่อวานยายกินอันนี้เมื่อวานยายกินอันนี้เปล่าๆมันอร่อยนะ ชิมให้ดูแล้วเดี๋ยว จะเปิดของฝากจาก FC อันนี้ จากคุณ กนกพรทองวานะคะคุณรักคุณรัก <laughs> คุณรักนี่ ส่งมาให้ยายหลายรอบแล้วนะเนี่ย <laughs> มาดูว่าเป็นอะไรมาดูกัน กนกพรทองทาทองทาคุณรัก คุณรักใน YouTube นะคะคุณรักมาดูว่ามีอะไรเนาะ แทนแทนแทน หนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ย แทนแทนแทน นะชิม ยายยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง เดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยว จมจมจม <laughs> โอ้ยหลายตังค์นะเนี่ยส่งอะไรมาให้ยายเนี่ย มันหนักนะเนี่ย อ๋อนี่คุณรักจะมาเอาเมล็ด ไอ้นั่นน่าจะเป็นเมล็ดดาวเรืองมั้ง เมล็ดพันธุ์ผักเมล็ดพันธุ์ผัก เอาจดหมายมาเอาเมล็ดพันธุ์ผัก จดหมายที่ FC ส่งมาที่ยายอ่านยายส่งให้หมดแล้วเด้อไม่มีค้างอยู่ที่ยายเนาะรอรับเอาเนาะ อันนี้ เดี๋ยวยายส่งให้นะคะตอนนี้ไม่มีจดหมายใครค้างอยู่ที่ยายเด้อยายส่งให้หมดแล้ว เป็นหน่อไม้ดอง หน่อไม้อะไรนี่ที่ใส่ขวดนี่มันเอาไว้นานได้ใช่ไหม บางทียายก็ <coughs> ต้มกินกับน้ำพริกอยู่นะเนี่ย ตั้งเยอะแยะวันนั้นยายอ้อย <laughs> โอ้ยมันของหนักจะขนไปได้จะขนไปเมืองนอกได้เยอะไหมเนาะนี่ดูดู ดู <laughs> หน่อไม้นะคะหน่อไม้มีอยู่6 ขวดค่ะ6 ขวดมันเอาเก็บไว้ได้นานใช่ไหมเนี่ย เก็บไว้ได้นานใช่ไหม ต้มจิ้มน้ำพริกยายชอบต้มจิ้มน้ำพริกเนาะน้ำพริกกะปิโอ้ย แต่ส่วนใหญ่ยังไม่เคยได้เอาไปแกงนะอันนี้ยังไม่เคยแกง เคยแต่ต้มจิ้มน้ำพริกเพราะว่ามันง่ายยายไม่ค่อยว่างได้ทำกับข้าวกินอย่างว่าเนี่ยเนาะ โอ้ เดี๋ยวปิดก่อนนะขอบคุณนะคะคุณรักขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ของ ใครโอ้ย ไม่ พออากาศยายไม่เคยเป็นอะไรนะนี่พอมาชุดนี้เมื่อวานยายไปข้างนอกแล้วเปิดแอร์โดนแอร์รถแล้วก็ อากาศมันน้ำมูกไหลน้ำมูกไหลเนาะแต่ทุกอย่างปกติดีแค่น้ำมูกไหลเนาะ อันนี้ของ โอ้ยไหนละชื่อก็อ่านไม่ออกไม่เห็นเลยดู <laughs> ให้รู้แต่ว่ามาจากสุรินทร์ <laughs> มาจากสุรินทร์มาจากสุรินทร์เป็นของคุณยายนะคะคุณยายพรรัตน์รู้จักไหมยายพรรัตน์น่ะ <laughs> รู้จักยายพรรัตน์ไหมยายพรรัตน์นี่โอ้น่ารักมากยายพรรัตน์นี่เอาของให้ยายเยอะมากเลยจนยายเกรงใจมากเลยอ่ะ วันนั้นมาหายายน่ะเอาผ้าไหมผ้าถุงมาให้ยายน่ะแพงด้วยอ่ะ อันนี้ยายว่าไม่บอกวันนั้นเขาถามหาที่อยู่ยายไม่ให้ที่อยู่ไปไม่รู้ไปงัดเอามาจากไหนนี่ <laughs> วันนั้นถามยาย ถามหาที่อยู่ยายบอกว่าไม่ให้ที่อยู่ ไม่รู้ไปงัดเอาที่อยู่ยายมาจากไหน แบบว่า ปีที่แล้วก็ให้2 รอบหรือ3 รอบจำไม่ได้เนี่ย ปีนี้ก็ส่งมาให้อีกวันนั้นมาหายายก็เอามาให้เยอะแยะเลย ยายพรรัตน์นี่ ไหนล่ะมันแกะยังไงล่ะนี่ <laughs> นี่ไอ้นี่ได้บ่ <laughs> ไม่ใช่แบกเลยบ่ไม่ใช่แบก <laughs> ดูเด้อท่ออะไรไม่ยายใส่เต้จืดเอิงนี้ <laughs> นี่ ที่ว่าเมื่อคืนยายไม่ได้โชว์ในนี้ได้มั้งแต่ในไลฟ์สดมันไม่ได้นี่นะดูเอานี่ครีมที่ว่านี่ที่ยายทาอยู่นี่ครีมกันแดดเนี่ยยายพรรัตน์แกเอามาให้ อันนี้โอ้ใช้ถึงปีหน้าเลยเดี๋ยวจะเอาไปโน่นขวดหนึ่งเอาไปโน่นขวดหนึ่งนอกนั้นก็เอาไปนี่ นี่อะไรนี่ นี่แหละ <laughs> บางคนก็อาจจะคิดว่าเพราะว่ายายตาเป็นเมียบอกว่าเมียฝรั่งชนบทแล้วก็ตอนยายหัดทำคลิปใหม่ๆอยู่เมืองนอกนะยายก็ไม่รู้ไม่ได้แต่งตัวอะไรอย่างนี้บางคนอาจจะว่ายายตาเปลี่ยนไปดังแล้วเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้นะ มันอะไรนะ ยายก็ บอกว่าสวยได้เพราะ FC เนาะเหมือนพวกนี้เนี่ยเนาะนั่นแหละแต่ก่อนไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรแบบนี้อันนี้ FC ให้มามันต้องใช้อ่ะนะเหมือนลิปสติกนี่ก็ มีแต่ FC ให้มาทั้งนั้นที่เขียนคิ้วอะไรอย่างนี้แล้วก็พวกอย่างนี้อย่างนี้อ่ะนะ สมัยก่อนไม่ได้มีแบบนี้แบบนี้อ่ะนะมันก็เลย <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคุณเปียก คุณประเคนคุณก้อยนะอะไรนะเมียฝรั่งคุณเล็ก คุณยิงตาคุณยิงตา ทันผู้ยิงตา เนาะอันนี้น่าจะเป็นลิปสติกนะยายคิดว่าเนาะ แม่เห็นไหมนี่ก็แป้ง แป้ง ยายเคยได้แป้งจาก FC คนหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยยายยังใช้อยู่นะอันนั้นอ่ะของ FC ที่ว่ายายเคยเปิดแกะของฝากจาก FC แล้วยายก็เปิดดูไม่ได้เปิดดูไม่เป็นน่ะ เปิดดูไม่เป็นนะยายยังใช้ตัวนั้นอยู่นะตอนนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรล่ะแบบนี้ว่าแป้งทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ฮะ เขาก็มีแต่ภาษาอังกฤษใครจะอ่านรู้เรื่องทำไม มันสีอย่างนั้นอย่างนั้นล่ะ ไหนล่ะเดี๋ยวหาที่เปิด ไหนล่ะเขาเปิดยังไงเราไหนล่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เขาอะไรทา อันนี้ไม่ใช่ทาอะไรเดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวต้องใช้เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนเลย มันแป้งอะไรสีแดงจังสงสัยไม่ใช่แล้วเดี๋ยวถามก่อน อันนี้น่าจะแป้งอันนี้แป้งแหละ อันนี้แป้งแหละ อันนี้อะไรอีกพรไว้พรเซรั่ม นี่ เมื่อวานยายหาอยู่จริงๆแล้วยายใช้ของโฟมล้างหน้าของพรมานานแล้วนะโฟมล้างหน้าของพรนี่ยายกำลังหาอยู่เซรั่มเห็นเขาบอกว่าดีว่าจะสั่งเซรั่มยายนางอยู่คิดอยู่ว่าจะสั่งอยู่เห็นเขาบอกเซรั่มยายนางใช้ดี แต่ว่ายาย ยังไม่รู้ว่าสั่งยังไงอยู่เมืองนอกยายไม่อยากสั่งเพราะว่ามันโอนเงินไม่เป็นนะอยู่เมืองไทยไม่รู้ยายไม่รู้ว่าสั่งได้ไหมถ้าเราอยู่เมืองไทยนี่แหละคือว่าโอนเงินไทยนะแต่เมืองนอกยายใช้ไม่เป็น นี่ อยากใช้เหมือนกันแต่ไอตัวนี้นี่กำลังคิดหาอยู่เซรั่ม เอ๊ะลองเดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อนถ้ามันดีเดี๋ยวยายจะไปซื้อเอาเนาะพรมันมีอยู่ตามเซเว่น จุดนี่ให้จุดดำ เดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน ใช่ตอนไหนอะ เดี๋ยวยายไปอ่านดูก่อนนะเดี๋ยวดูเองมันนานแล้วนี่อันนี้อะไรมาอีกล่ะนี่ อุ้ยทำไมมันเยอะจัง <laughs> ได้ยายปวดระวังยายตาสวยกว่าเด้ออะไรก็ไม่รู้ ครีมเพื่อผิวกระจ่างใส นี่ ได้ยายรัต โว้ย ครีมเพื่อกระจ่าง ยายรัตเขาอยู่ในเมืองมากเนี่ยเขารู้จักได้ซื้อพวกนี้ได้ดูข่าวภายในใช้ตอนไหนกันเด้อนี่ทำไมมันเยอะจังเลยครีมทำไมมันเยอะจังใช้อะไรตอนไหนล่ะ อันนี้ยายอยากใช้อยู่นี่ อันนี้ล่ะใช้ ลดความมันส่วนเกินรูขุมขนกระชับผิว ลดไขมันลดความมันหน้ายายมันลดความมันแล้ว เดี๋ยวต้องถามยายพรรัตน์ก่อนใช้อันนี้ใช้อันนี้ใช้หมดทุกอย่างเหรอใช้รวมกันเหรอหรือว่ายังไง เดี๋ยวค่อยถามเดี๋ยวค่อยถาม <laughs> พอแค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงเดี๋ยวถามยายรัตน์ใหม่ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณยายรัตน์ขอบคุณคุณรัก และเราขอบคุณ FC ทุกๆคนที่รักและก็ติดตามยายตะตลอดมา <laughs> คิดถึงคิดถึง